เธอมีใบหน้างามไม่แพ้ออดรีย์ เฮปเบิร์น และมีความเซ็กซี่ของมาริลีน มอนโรอยู่ในตัว ชีวิตของเธอนั้นน่าตื่นเต้นมาก แต่งงานมาแล้วเก้าครั้ง และเคยหย่าร้างถึงแปดครั้ง สามีทุกคนล้วนเป็นมหาเศรษฐี มีทั้งผู้ก่อตั้งโรงแรมฮิลตัน นักแสดงออสการ์ เจ้าพ่อน้ำมัน และแม้กระทั่งเจ้าชายของเยอรมันที่หลงไหลในเสน่ห์ของเธอ บางคนเรียกเธอว่าโสเภณีชั้นสูงในศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในฮอลลีวูด และเธอยังเคยเขียนประสบการณ์ความรักของเธอ เป็นหนังสือสามเล่ม เพื่อสอนวิธีการล่อผู้ชาย วิธีการรักษาผู้ชาย และวิธีการกำจัดผู้ชาย เธอมีความรักจนนับครั้งไม่ถ้วน และตราบใดที่เธอไม่พบรักแท้ เธอก็จะยังคงมองหาต่อไป และเธอก็คือซาซา กาบอร์ สวัสดีทุกคน นี่คือการสังเกตการณ์ของไฮโซ เธอรุ่นเดียวกันกับออดรีย์ เฮปเบิร์น และมาริลิน มอนโร ซึ่งพวกเธอล้วนเป็นนักแสดงฮอลลีวูดกันทั้งหมด และวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับซาซา กาบอร์ ผู้หญิงที่เป็นตำนานชั้นสูงที่สุดของอเมริกา กาบอร์เกิดในกรุงบูดาเปสต์ ประเทศฮังการี ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด และพ่อแม่ของเธอเป็นทหารและนักอัญมณีชาวยุโรป ในครอบครัวนั้นมีลูกสามคนและเป็นลูกสาวทั้งหมด ซึ่งกาบอร์เป็นลูกคนที่สอง เธอสืบทอดยีนที่สมบูรณ์แบบมาจากพ่อแม่ของเธอ ตั้งแต่อายุยังน้อย และเธอก็สวยงามมากๆ แม่ให้ความสำคัญกับกาบอร์มาก ตั้งแต่อายุยังน้อย ดังนั้นแม่จึงสอนวิธีการแต่งตัว และสอนถึงวิธีการดึงดูดผู้ชายให้กับเธอ กาบอร์ได้เข้าร่วมการประกวดนางงามในตอนอายุ สิบเก้า ปี และได้รับตำแหน่งมิสฮังการีตั้งแต่นั้นมา ทุกคนก็รู้จักสาวสวยคนนี้ กาบอร์มีความเชี่ยวชาญในการร้องเพลง เต้นรำ และเล่นเปียโน และเพื่อดึงดูดผู้ชายได้มากขึ้น เพื่อความมั่งคั่งที่มากขึ้นของเธอ เธอก็มายังประเทศสหรัฐอเมริกาเพียงลำพัง และเริ่มต้นชีวิตที่เป็นตำนานของเธอบนดินแดนของสหรัฐอเมริกา กาบอที่เพิ่งมาถึงอเมริกายังมีแรงบันดาลใจมาก เธอเลือกที่จะเป็นนักแสดงก่อน และจะถ่ายทำตราบเท่าที่มีฉากให้ถ่าย ไม่ว่าบทจะยากหรือแย่แค่ไหน เธอก็จะทำ และเธอจะทุ่มเทอย่างเต็มที่ และด้วยความพยายามอย่างยาวนาน กาบอก็ได้รับสิ่งที่เธอต้องการ และกลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงที่สุดในสหรัฐอเมริกาในเวลานั้น ทุกครั้งที่ถ่ายทำจะมีแต่ข่าวฉาวกับดาราชาย แฟนหนุ่มที่ถูกลือทุกคนล้วนเป็นมหาเศรษฐีระดับโลก ผู้หญิงคนนี้นำเทคนิคการยั่วออกมาใช้อย่างเต็มที่ การมองเธอเพียงแวบเดียวก็สามารถทำให้ผู้ชายตกหลุมรักได้ และภาพยนตร์ของเธอก็มีความโดดเด่นน้อยกว่าประวัติความรักของเธอซะอีก สามีคนแรกของกาบอคือ คอนราดคิลตัน ซึ่งเป็นนักการทูตชาวฮังการี แต่หลังจากแต่งงานแล้ว กาบอรู้สึกเบื่อมาก จึงตัดสินใจหย่า หนึ่งปีต่อมา เธอก็แต่งงานกับสามีคนที่สอง คอนราดคิลตัน ซึ่งอายุมากกว่ากาบอถึง สามสิบ ปี และเป็นผู้ก่อตั้งโรงแรมฮิลตันที่มีชื่อเสียง เขาเป็นนักอุตสาหกรรมที่ยอดเยี่ยม ที่มีสินทรัพย์รวมหลายพันล้านดอลลาร์ แต่หลังจากที่อยู่ด้วยกันได้ ห้า ปี กาบอก็รู้สึกว่าคอนราดคิลตันแก่เกินไป จึงหย่าร้างอีกครั้ง ในระหว่างที่กาบอมีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกับลูกชายคนโตของคอนราดคิลตัน สองปีต่อมา กาบอและจอร์จแซนเดอร์ส นักแสดงออสการ์ก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ตอนนั้นแซนเดอร์สก็มีภรรยาอยู่แล้ว แต่พอเจอกาบอแล้ว เขาก็โดนดึงดูดโดยทันที แซนเดอร์สจึงรีบหย่ากับภรรยาและแต่งงานกับเธอ ในที่สุดการแต่งงานก็กินเวลาแค่ห้าปีเท่านั้น เพราะหลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันแล้ว ไม่มีใครเชื่อใจอีกฝ่ายได้ ต่างคนต่างอยู่ และสุดท้ายก็เบื่อกัน และที่แย่กว่านั้นคือ หลังจากที่หย่ากันแล้ว กาบอก็แนะนำพี่สาวของตัวเองให้กับแซนเดอร์ส แต่แซนเดอร์สก็หย่ากับพี่สาวของเธอในภายหลัง ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถทนต่อเหตุการณ์นี้ได้ และในที่สุดเขาก็เลือกที่จะฆ่าตัวตาย กาบอได้รับความมั่งคั่งมากมายจากอดีตสามีของเธอ ด้วยการแต่งงานและการหย่าร้างเหล่านี้ ในตอนนี้กาบอบอกกับแม่ของเธอว่าเธอชอบสัตว์ตัวเล็กๆ และต้องการที่จะเป็นสัตวแพทย์ในอนาคต แม่โกรธมากเมื่อได้ยิน ซึ่งแม่เธอคิดว่าผู้หญิงทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของตัวเอง เมื่อมีความสวยก็จะต้องใช้ประโยชน์จากมัน ดังนั้นภายใต้อิทธิพลของแม่ เธอก็ยังคงวนเวียนท่ามกลางผู้ชายที่แตกต่างกัน ต่อมากาบอแต่งงานกับเฮอร์เบิร์ต ฮัตเนอร์ สามีคนที่สี่ ซึ่งเป็นนายธนาคารวอลล์สตรีทและรวยมาก แต่การแต่งงานนี้กินเวลาเพียงแค่สี่ปีเท่านั้น ในปีคศหนึ่งพันเเก้าร้อยหกสิบหก กาบอได้พบกับโจชัว เอส คอตเดนจูเนียร์ ที่เป็นเจ้าพ่อน้ำมัน ทั้งสองตกหลุมรักกัน และแต่งงานกันอย่างรวดเร็ว แต่การแต่งงานนี้ก็กินเวลาเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้น ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กาบอที่อายุได้ ห้าสิบแปด ปี ได้พบกับแจ็คไรอัน นักออกแบบตุ๊กตาบาร์บี้ในลาสเวกัส และทั้งสองก็แต่งงานกันหลังจากอยู่ด้วยกันมาระยะหนึ่ง แต่หลังจากผ่านไปเพียงแค่ปีเดียว พวกเขาก็หย่าร้างกัน ในระหว่างการหย่าร้าง เธอยังเขียนคำพูดคลาสสิกหนึ่งประโยคว่า เพชรไม่ใช่เพื่อนที่ดีที่สุดของสาวๆ แต่กลับเป็นทนายความด้านการหย่าต่างหาก ดังนั้น กาบอจึงอยู่กินกับทนายความด้านการหย่า และการแต่งงานนี้ก็กินเวลามาถึงเจ็ดปี สามีทนายความของกาบอชื่อว่าไมเคิล ไมเคิลไม่มีอำนาจใดๆ และเป็นเพียงทนายความธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่กาบอไม่กล้าหย่ากับเขา เพราะกาบอพึ่งพาและกลัวไมเคิลมาก และทุกครั้งที่เธอจะยกระดับของตัวเอง เธอจะต้องพึ่งพาไมเคิลเพื่อเรียกร้องผลประโยชน์ของตัวเอง ดังนั้นการแต่งงานนี้จึงกินเวลาถึงเจ็ดปี หลังจากแต่งงานเจ็ดครั้ง กาบอที่อายุได้ หกสิบหก ปี ได้แต่งงานกับฟิลิป เดออันบาร์ พระเอกของเรื่องโรบินสันครูโซ แต่การแต่งงานของพวกเขากินเวลาเพียงวันเดียวเท่านั้น และเมื่อหย่าร้างกันแล้ว กาบอก็คืนแหวนให้กับอีกฝ่าย แต่ก็ยึดเพชรเอาไว้ การแต่งงานครั้งนี้ดูเหมือนจะทำให้กาบอได้มีสติขึ้นอย่างสมบูรณ์ และเธอไม่ยอมทำงานหนักๆอีกต่อไปในวัยชราของเธอ และการแต่งงานก็สิ้นสุดลงกับสามีคนที่เก้าของเธอ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก กาบอแต่งงานกับเฟรเดริก พรินซ์ฟอนแอนฮาล สามีคนสุดท้ายของเธอ ในตอนนั้น ฟอนแอนฮาลที่อายุได้ สี่สิบ ปี มีเชื้อสายราชวงศ์เยอรมัน และในที่สุด กาบอที่อายุได้ หกสิบ ปี ก็กลายเป็นเจ้าหญิง แม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่ากาบอถึง ยี่สิบหก ปี แต่เขาก็ดีกับภรรยาของเขามาก เมื่อใดก็ตามที่มีเวลา เขาจะพากาบอออกไปเที่ยวเสมอ ในช่วงต้นปีคศสองพันสิบ ฟอนอันฮาลจัดแถลงข่าวที่ฮอลลีวูด ซึ่งประกาศว่าตัวเองจะเข้าร่วมแคมเปญของผู้ว่าราชการรัฐแคลิฟอร์เนีย ในตอนที่กาบอกำลังจะอายุได้ เก้าสิบสาม ปี สุขภาพของเธอก็ไม่ค่อยดี ดังนั้นเธอจึงไม่ได้เข้าร่วมงานแถลงข่าวนี้ แต่ฟอนอันฮาลกล่าวว่า ในหัวใจของเขา กาบอเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของรัฐแคลิฟอร์เนียเสมอ และฟอนแอนฮาวก็ได้ซื้อป้ายโฆษณาในฮอลลีวูดเพื่อเฉลิมฉลองวันครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของการแต่งงาน เพื่อเอาใจภรรยาของเขาอีกด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่ากาบอจะใช้เวลาที่เหลือของชีวิตอย่างมีความสุข โชคของกาบอหลังจากอายุ เจ็ดสิบ ปีนั้นไม่ค่อยดีนัก ในปีคศสองพันสอง กาบอก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสในอุบัติเหตุทางรถยนต์ ซึ่งทำให้เธอต้องนั่งรถเข็นตลอดชีวิตที่เหลือของเธอ และสามปีต่อมา เธอก็เป็นโรคหลอดเลือดสมอง ในเดือนกุมภาพันธ์ของปีคศสองพันสิบหก กาบอถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลอีกครั้ง เนื่องจากปัญหาการหายใจที่เกิดจากการติดเชื้อในปอด ด้วยความช่วยเหลือของฟอนแอนฮอล เธอก็ได้กลับมาบ้าน และรับการผ่าตัดเปลี่ยนท่อให้อาหารในเดือนมีนาคม ทั้งที่อาการป่วยของกาบอไม่ดีเป็นอย่างมาก แต่ฟอนแอนฮอลก็ยังคงเชื่อว่ากาบอจะสามารถอยู่ได้ถึง หนึ่งร้อย ปี แต่กาบอไม่สามารถทำให้ความต้องการของสามีสำเร็จได้ เธอเสียชีวิตในปีคศสองพันสิบหก ด้วยอายุ เก้าสิบเก้า ปี เนื่องจากทนความเจ็บปวดไม่ไหว ในช่วงจุดสูงสุดของอาชีพการแสดงของกาบอ เธอเป็นนักแสดงหญิงที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก และชีวิตที่ฟุ่มเฟือย นอกจากนี้ ภาพถ่ายที่ทันสมัยของเธอยังดึงดูดความสนใจมาก ซึ่งทำให้เธอทำงานภายใต้สปอตไลท์มานานกว่า หกสิบ ปี ในงานศพของเธอ นอกเหนือจากฟอนแอนฮอลแล้ว ก็ไม่มีครอบครัวและเพื่อนอีกเลย แม้แต่ลูกสาวสุดที่รักของกาบอ ก็จงใจที่จะไม่มาเข้าร่วมงาน ลูกสาวกล่าวว่า ฉันรู้สึกอับอายที่มีแม่แบบนี้ นี่อาจเป็นจุดหนึ่งในความล้มเหลวที่สุดในชีวิตของกาบอ หลังจากที่เธอเสียชีวิตแล้ว สามีของเธอก็ได้ประมูลมรดกและของสะสมมากมายของเธอ เพราะเมื่อฟอนแอนเฮาเห็นสิ่งของเหล่านี้แล้ว ก็จะนึกถึงชีวิตที่มีความสุขของเขากับกาบอ ชีวิตส่วนตัวของกาบอได้บดบังการแสดงของเธอบนหน้าจอ และเธอก็เป็นผู้บุกเบิกดาราประเภทนี้ เธอประสบปัญหาสุขภาพอย่างรุนแรงในวัยชรา แต่เธอยังคงพยายามทุกวิถีทางเพื่อรักษาภาพลักษณ์ที่สวยงามของเธอ เพราะสำหรับกาบอแล้ว ความงามเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของเธอ หากว่าคุณชอบในคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ หากว่ามีตรงไหนที่บกพร่องไป ก็เขียนส่งมาได้เลยนะคะ ทางเราจะพยายามแก้ไขให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ